รวบหมวดนัทมือยิงนักธุรกิจบนทางด่วน กรณีเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2566 เวลา 23:30 น.ตำรวจสน.ทางด่วน 1 และสน.วังทองหลาง รับแจ้งเหตุชายถูกยิงเสียชีวิตอยู่บนทางด่วนฉลองรัชกิโลเมตรที่ 10 ช่วงเหนือประดิษฐ์มนูธรรมซอย 5 ฝั่งมุ่งหน้าลาดพร้าว จึงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมแพทย์นิติเวชและเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน ที่เกิดเหตุพบศพชายมีแผลถูกยิงหลายนัด แผลฉกรรจ์ที่สุดคือถูกยิงเข้าที่ศีรษะ2นัดนอนเสียชีวิตจมกองเลือด ทราบชื่อภายหลังคือนายกฤษอายุ 30 ปี ต่อมาเมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2566 สน.วังทองหลางร่วมกันจับกุมร้อยตำรวจโทณรงค์วัฒน์หรือนัทอายุ 25 ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลอาญาโดยกล่าวหาว่าฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพาอาวุธเข้าไปในเมือง หมู่บ้าน หรือทางสาธารณะโดยเปิดเผย หรือโดยไม่มีเหตุจำเป็นและเร่งด่วนตามสมควรแก่พฤติการ และยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช้เหตุในเมือง หมู่บ้าน หรือที่ชุมชน ตรวจยึดของกลางเป็นอาวุธปืนพกสั้นกึ่งอัตโนมัติยี่ห้อกล็อก 19 สีดำจำนวน 1 กระบอก พร้อมซองกระสุนจำนวน 1 อัน โทรศัพท์มือถือยี่ห้อ iPhone รุ่น 14 Pro Max สีดำ 1 เครื่อง โทรศัพท์มือถือยี่ห้อซัมซุงสีดำจำนวน 1 เครื่อง โทรศัพท์มือถือยี่ห้อบัดดี้โฟนสีขาวจำนวน 1 เครื่อง บัตรประชาชนของผู้ตายจำนวน 1 ใบ ชุดที่ใส่ก่อเหตุทั้งเสื้อกางเกงและรองเท้า ซึ่งเป็นตัวเดียวกันที่สวมใส่ขณะเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุม สืบเนื่องมาจากชุดสืบสวนนครบาลและสืบกองบังคับการตำรวจนครบาล 4 นำกำลังมาปิดล้อมบริเวณห้องพักรายวันแขวงสีกัน เขตดอนเมืองกรุงเทพมหานคร จนกระทั่งร้อยตำรวจโทณรงค์วัฒน์ออกมาจากห้อง จึงนำตัวมาสอบปากคำได้ความว่าร้อยตำรวจโทณรงค์วัฒน์ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา ว่าเป็นผู้ลงมือสังหารผู้ตายโดยอ้างว่าตนมีปัญหาหนี้สินติดหนี้ในระบบ 2 ล้านบาทจากการกู้ไปลงทุนทำธุรกิจแล้วเจ๊ง จากนั้นก็ได้รู้จักกับผู้ตาย และคอยทำงานเป็นคนขับรถให้กับผู้ตายมาประมาณ 5 เดือน ระหว่างทำงานผู้ตายบอกว่าจะเคลียร์หนี้ให้ และยังบอกอีกว่าจะดูเรื่องตำแหน่งให้ แต่ก็ยังไม่เห็นว่าจะทำอะไรให้จนมาถึงวันเกิดเหตุ ร้อยตำรวจโทณรงค์วัฒน์ขับรถมาให้กับผู้ตายและมีปากเสียงกันเรื่องที่ว่าถูกหลอกใช้ ตอนเกิดเหตุร้อยตำรวจโทณรงค์วัฒน์ได้ใช้อาวุธปืนของตัวเองยิงที่ขาของผู้ตาย แล้วขู่บังคับให้โอนเงินจำนวน 20 ล้านบาท แต่ตกลงกันไม่ได้ได้มีการแย่งอาวุธปืนจากในรถแล้วเปิดประตูลงไปนอกรถ จากนั้นได้ใช้อาวุธปืนยิงซ้ำถูกบริเวณที่แขนแต่ยังไม่เสียชีวิต ต่อมาผู้ต้องหาได้ขับรถหลบหนีไป แต่นึกได้ว่าโทรศัพท์ของตนเองตกไว้ในที่เกิดเหตุ จึงวนรถกลับมาอีกรอบและบังคับให้โอนเงินอีกครั้ง เมื่อไม่ยินยอมจึงยิงเข้าที่ศีรษะ2 นัด ซึ่งเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย ผู้ต้องหายอมรับว่าเกิดความเครียดและเข้าใจว่าตนถูกหลอกใช้ จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวส่งสน.วังทองหลางเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป